ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 426 นะคะ EP ที่ 426 นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 79 รายการนะคะ 79 รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 44 จะเป็นองค์ละ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 4 องค์ 1,000 บาทนะคะ และรายการที่ 45 ถึงรายการที่ 74 นะคะ จะเป็นองค์ละ 400 บาท และรายการที่ 75 ถึงรายการที่ 79 จะเป็นองค์ละ 500 บาทนะคะ EP นี้ EP ที่ 426 นะคะ พี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง 2 องค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 44 กันก่อนเลยนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ เฉพาะรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 44 นะ รายการที่ 1 นะคะ พี่ๆนะ รายการที่ 1 จะเป็นพระหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 2 ด้านหน้า รายการที่ 2 ด้านหลัง รายการที่ 2 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรนะคะ รายการที่ 3 ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่ 3 นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 3 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 3 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 4 ด้านหน้า รายการที่ 4 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 4 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เหรียญหลวงพ่อแดงเช่นกันค่ะ รายการที่ 5 ปี 2517 รายการที่ 5 ด้านหลังนะคะ รายการที่ 5 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ ชินราชเขาลอยค่ะ รายการที่ 6 ด้านหน้า รายการที่ 6 ด้านหลังนะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ รายการที่ 6 รายการที่ 6 ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 6 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ รายการที่ 7 ด้านหน้า รายการที่ 7 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 7 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการที่ 8 ด้านหน้า รายการที่ 8 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 8 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 8 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 9 ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ รายการที่ 9 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีค่ะ ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 เหรียญพระพรหมนะคะ รายการที่ 10 ด้านหน้า รายการที่ 10 ด้านหลังค่ะ รายการที่ 10 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 10 นะคะ เหรียญพระพรหมค่ะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ 11 เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 11 เหรียญหลวงปู่ทิมปี 2517 ค่ะ 11 ด้านหลังนะคะ 11 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ รายการที่ 12 ด้านหน้า 12 ด้านหลังค่ะ 12 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหมุน ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ 13 ด้านหน้าค่ะ 13 ด้านหลัง เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ 13 ค่ะ 13 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 13 ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ 14 เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ รายการที่ 14 ด้านหน้าค่ะ 14 ด้านหลังค่ะ 14 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 14 เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะ ต่อไปรายการที่ 15 15 เหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรนะคะ รายการที่ 15 ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 15 ด้านหน้านะคะ รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ 15 ด้านหลัง ปี 2507 15 ด้านข้างค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ 16 ด้านหน้าค่ะ 16 ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ 16 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสายค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ 17ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อหลิวนะคะรายการที่17ค่ะ17ด้านหลัง17ด้านข้างรายการนี้รายการที่17นะคะเหรียญหลวงพ่อหลิวค่ะต่อไปรายการที่18หลวงปู่สวงค่ะ18ด้านหน้า18ด้านหลังค่ะ18ด้านข้างรายการนี้รายการที่18นะคะต่อไปรายการที่19ค่ะ19เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะด้านหน้า19ด้านหลัง19ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่19นะคะต่อไปนะคะรายการที่20ค่ะ20นะคะเหรียญร5ค่ะด้านหน้า20ด้านหลังค่ะ20ด้านข้างรายการนี้รายการที่20นะคะเหรียญร5ต่อไปรายการที่21ค่ะ21นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะรายการที่21ค่ะด้านหน้านะคะรายการที่21ด้านหน้า21ด้านหลังนะคะ21ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่21นะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะต่อไปรายการที่22ค่ะ22เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะด้านหน้า22ด้านหลังค่ะปี37 22ด้านข้างรายการนี้รายการที่22นะคะต่อไปรายการที่23ค่ะ23ด้านหน้านะคะ หลวงปู่ศิลาค่ะ23หลวงปู่ศิลาค่ะ23ด้านหลัง23ด้านข้างรายการนี้รายการที่23ค่ะต่อไปรายการที่24 24หลวงปู่ศิลาค่ะรายการที่24ด้านหน้า24ด้านหลังค่ะ24ด้านข้างรายการนี้รายการที่24นะคะหลวงปู่ศิลาค่ะ ต่อไปรายการที่25ค่ะ25ด้านหน้า25ด้านหลัง รายการนี้รายการที่25นะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะรายการที่25ด้านข้าง รายการนี้รายการที่25นะคะต่อไปรายการที่26ค่ะ26เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ26ด้านหน้า26ด้านหลังปี2538 26ด้านข้างค่ะต่อไปนะคะรายการที่27 27เหรียญหลวงพ่อดำค่ะด้านหน้า27ด้านหลัง27ด้านข้างต่อไปรายการที่28ค่ะ28เหรียญพ่อแดงค่ะด้านหน้า28ด้านหลังค่ะ28ด้านข้างต่อไปรายการที่29ค่ะ29หลวงปู่ทวดนะคะด้านหน้ารายการที่29 29ด้านหลังค่ะ29ด้านข้างรายการนี้รายการที่29นะคะต่อไปรายการที่30ค่ะ 30นะคะเหรียญอาจารย์มั่นค่ะรายการที่30ด้านหน้า30ด้านหลังค่ะปี2514รายการที่30นะคะ30ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่30ต่อไปรายการที่31นะคะ31เหรียญหลวงพ่อโอภาสีค่ะรายการที่31เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะรายการที่31นะคะด้านหน้า31ด้านหลังค่ะ31ด้านข้างต่อไปนะคะรายการที่32 32นะคะสมเด็จพระพุทธโฆษณาจารย์นะคะด้านหน้า รายการที่32ด้านหน้าค่ะ32ด้านหลัง32ด้านข้างค่ะต่อไปรายการที่33นะคะ33เป็นหลวงพ่อทวดนะคะเม็ดแตงค่ะรายการที่33ค่ะ33ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่34 34ปู่ทวดเม็ดแตงเช่นกันค่ะ34ด้านหน้า34ด้านหลังค่ะต่อไปรายการที่35 35รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้า35ด้านหลัง35ด้านข้างรายการนี้รายการที่35นะคะต่อไปนะคะรายการที่36ค่ะ36รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะรายการที่36นะคะด้านหน้าค่ะ36ด้านหลัง36ด้านข้างรายการนี้รายการที่36ค่ะต่อไปรายการที่37 37รูปหล่อหลวงพ่อรวยค่ะรายการที่37ด้านหน้า37ด้านหลังค่ะ37ก้นค่ะรายการนี้รายการที่37นะคะต่อไปรายการที่38 38ชินราชค่ะด้านหน้า38ด้านหลัง รายการนี้รายการที่38ค่ะต่อไปรายการที่39 39เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ39ด้านหน้า39ด้านหลังค่ะรายการนี้รายการที่39นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมต่อไปรายการที่40ค่ะ 40รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่40ด้านหน้า40ด้านหลังค่ะ40ด้านข้างรายการนี้รายการที่40นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะต่อไปรายการที่41นะคะ41นะคะหลวงพ่อคูณค่ะรายการที่41เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะด้านหน้า41ด้านหลังปี2536 41ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่41ต่อไปรายการที่42 42สมเด็จพระพุทธโฆษณาจารย์นะคะด้านหน้า32ด้านหลังค่ะ32ด้านข้าง รายการนี้รายการที่42นะคะ รายการนี้รายการที่ 42 นะคะ รายการนี้รายการที่ 42 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 43 43 ด้านหน้าค่ะ 43 ด้านหลังหลวงพ่อมุยนะคะ ปี 2512 43 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 43 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ 44 เป็นพระครูพิบูลคณารักษ์นะคะ หลวงพ่อดิ่งรายการที่ 44 นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่ 44 ค่ะ 44 ด้านหลัง 44 ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ 44 ค่ะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 44 องค์ละ 300 บาทนะคะ 2 องค์ 500 บาท 4 องค์ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 45 ถึงรายการที่ 74 จะเป็นองค์ละ 400 บาทนะคะ รายการที่ 75 เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่ 45 ด้านหน้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ 45 ด้านหน้า 45 ด้านหลังนะคะ รายการที่ 45 400 บาท ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ 46 เหรียญอาจารย์ฟ้านาจาโรนะคะ รายการที่ 46 ด้านหน้าค่ะ 46 ด้านหลังนะคะ รายการที่ 46 ค่ะ 400 บาท รายการที่ 46 ต่อไปนะคะ รายการที่ 47 47 ชินราชค่ะ รายการที่ 47 ด้านหน้านะคะ 47 ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่ 47 นะคะ ชินราชค่ะ 400 บาท ต่อไปรายการที่ 48 ค่ะ 48 นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ปี 2509 นะคะ 48 400 บาท ต่อไปรายการที่ 49 49 รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านหน้า 49 ค่ะ 49 ด้านหลังนะคะ 400 บาท รายการที่ 49 ต่อไปรายการที่ 50 ค่ะ 50 นะคะ น่าจะเป็นสิงห์นะคะ รายการที่ 50 400 บาทค่ะ รายการที่ 50 นะคะ รายการนี้รายการที่ 50 นะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 51 51 เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ 51 ด้านหน้า 51 ด้านหลังค่ะ วัดหนองโพ รายการที่ 51 นะคะ 400 บาท ต่อไปรายการที่ 52 52 วัดเขาตะเคีค่ะ 52 ด้านหน้า 52 ด้านหลังนะคะ 400 บาท ปี 2516 รายการที่ 52 ต่อไปรายการที่53ค่ะ53นะคะพระปกหลวงปู่ทิมนะคะรายการที่53ด้านหน้า53ด้านหลังนะคะรายการนี้รายการที่53 400บาท ต่อไปรายการที่54หลวงพ่อพุ่มค่ะรายการที่54ด้านหน้า400บาทค่ะ รายการนี้รายการที่54นะคะ54ด้านหลัง ต่อไปนะคะรายการที่55ค่ะ55เป็นพระสมเด็จนะคะรายการที่55พระสมเด็จค่ะ รายการที่55พระสมเด็จ400บาทรายการที่55นะคะพระสมเด็จค่ะรายการที่55ต่อไปรายการที่56ค่ะ56เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ400บาทรายการที่56ค่ะ56ด้านหลังนะคะรายการนี้รายการที่56ต่อไปรายการที่57ค่ะ57ด้านหน้าค่ะ57พระศิวลีนะคะ57 57ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่57 400บาทต่อไปรายการที่58ค่ะ58หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม58ด้านหน้า58ด้านหลังปี2521 58ด้านข้างค่ะรายการนี้รายการที่58ต่อไปรายการที่59 59หลวงพ่อโสธรด้านหน้าค่ะ59ด้านหลังรายการนี้รายการที่59นะคะต่อไปนะคะรายการที่60นะคะเหรียญหล่อพ่อไปค่ะรายการที่60ด้านหน้า60ด้านหลังค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรายการที่60นะคะ400บาทรายการที่60ค่ะ ต่อไปรายการที่61พระซุ้มกอค่ะ61ด้านหน้า รายการนี้รายการที่61ค่ะ61ด้านหลัง400บาทรายการที่61นะคะต่อไปรายการที่62พระปิดตาค่ะด้านหน้า รายการที่62นะคะต่อไปรายการที่63 63เหรียญพ่อฉุยค่ะรายการที่63ด้านหน้าเหรียญหลวงพ่อฉุย400บาทรายการที่63 63ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่63นะคะ400บาทต่อไปรายการที่64 64หลวงพ่อเดิมนะคะ400บาท64ด้านหน้า64ด้านหลังค่ะรายการนี้รายการที่64 64นะคะหลวงพ่อเดิมค่ะ400บาท ต่อไปรายการที่65 65เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ65ปี2518 65ด้านหลัง รายการนี้รายการที่65นะคะ400บาทต่อไปรายการที่66พระปิดตารายการที่66นะคะ66ด้านหลังค่ะ66ด้านข้าง400บาทต่อไปรายการที่67 67นะคะพระปิดตาค่ะ67ด้านหลัง67ด้านข้างรายการนี้รายการที่67ต่อไปรายการที่68 68หลวงปู่ทวดค่ะ68ด้านหน้า68ด้านหลัง400บาทค่ะ68ด้านข้างรายการนี้รายการที่68ต่อไปรายการที่69 69เหรียญพ่อจาดค่ะ69ด้านหน้า400บาทรายการที่69นะคะ69ด้านหลังค่ะต่อไปรายการที่70ค่ะ70เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ70ด้านหน้า70ด้านหลังค่ะ400บาทรายการที่70เหรียญพ่อฉุยต่อไปรายการที่71ชินราชค่ะ71ด้านหน้า71ด้านหลังค่ะรายการนี้รายการที่71นะคะ400บาทต่อไปรายการที่72ค่ะ72เจ้าสัวค่ะ72ด้านหน้า400บาทรายการที่72นะคะ72ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่72นะคะต่อไปนะคะรายการที่73 73เหรียญพ่อแดงค่ะด้านหน้าปี2503รายการที่73 73 400บาทค่ะ รายการนี้รายการที่73 400บาทต่อไปรายการที่74 74นะคะ400บาทค่ะรายการที่74พระสมเด็จค่ะ74ด้านหน้า74ด้านหน้าค่ะ74ด้านหลังค่ะ400บาทรายการที่74ต่อไปรายการที่75นะคะ รายการที่45ถึงรายการที่74 5โทษทีค่ะ รายการที่75โทษทีค่ะโอ้ยเป็นอะไรลิ้นรัวลิ้นพันไปหมด75ถึง74นะคะ400บาท รายการที่45ถึงรายการที่74นะคะ400บาทต่อไปรายการที่75ถึงรายการที่79จะเป็นองค์ละ500บาทนะคะ รายการที่75พระกิ่งนะคะ75นะคะด้านหน้าค่ะ 75ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่75พักกิ่งนะคะ500 บาทค่ะ รายการที่75ต่อไปนะคะ รายการที่76ค่ะ76นะคะ เหรียญร5ค่ะ รายการที่76ด้านหน้า500 บาทค่ะ76ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่76นะคะ500 บาทค่ะ รายการที่76นะคะ500 บาทค่ะ รายการที่76ค่ะ เหรียญร5นะคะ รายการที่76 500 บาท ต่อไปนะคะ รายการที่77 77นะคะ ด้านหน้าค่ะ ร5ค่ะ77ด้านหลัง500 บาทค่ะ รายการที่77นะคะ ต่อไปรายการที่78 78หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่78หลวงพ่อเงินด้านหน้า78ด้านหลัง รายการนี้รายการที่78หลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่79 79นะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ79ด้านหน้า500 บาทค่ะ รายการที่79 79ด้านหลังนะคะ รายการที่79นะคะ รายการที่75ถึงรายการที่79 500 บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือจะสแกน QR code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ ไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ